นี่คือชุดว่ายน้ำและการ collab ที่น่ารักที่สุดเลยค่ะ นี่คือการ collab ของแบรนด์ชุดชั้นในนะคะ และแบรนด์ชุดว่ายน้ำวินเทจที่ชีชอบมากค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูทั้งคอลเลคชันเลยนะคะสำหรับตัวแรกจะเป็น one piece สีดำแต่ความลูกเล่นน่ะเขามีแซมลูกไม้ แล้วเป็นลายปักกุหลาบเล็กๆ ตรงช่วงอก คือทั้งทรงและสีคู่ตัดดีมาก คือไม่จำเป็นต้องใส่ว่ายน้ำก็ได้นะ อย่างอันเนี้ยชี match กับกางเกงสีดำขายาวนะคะ แล้วก็ไปเดินเที่ยวได้เลย มันก็มีความเป็น bodysuit อยู่นะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นทรงเดิมเลยค่ะ เขาก็จะมีช่องใส่ฟองน้ำด้วยนะคะ สามารถใส่เข้าหรือถอดออกก็ได้ แล้วความสีแดงลายสกอตตัดกับผ้าลูกไม้ ที่ไม่ใช่ลูกไม้เล่นๆนะคะ ด้านหลังก็มีแซมด้วยค่ะ ชีก็เอามา match กับกระโปรงของเขาเลย และนี่คือ must have item ของคอลเลกชันนี้เลยค่ะ คือเป็นเดรสสีขาวที่น่ารักมาก แต่ไม่ได้เป็นชุดว่ายน้ำนะ ใส่ไปเที่ยวใส่นอนใส่อยู่บ้านใส่ไป vacation คือน่ารักหมดตามลูกไม้กับลายปักกุหลาบคือดีมากด้านหลังก็สวย แล้วด้วยความที่เป็นการ collab ของแบรนด์ชุดชั้นในอ่ะมันก็เลยจะใส่สบายค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นชุดว่ายน้ำแบบ two piece เขาทำคู่สีดีจริงอย่างอันนี้เป็นสีน้ำเงินกรม ยังมีsignature ของคอลเลกชันนี้ที่เป็นลายปักกุหลาบอะแล้วลูกไม้ที่ขอบเอวเสริมความ cute เข้าไปอีกค่ะเฮ้อมันต้องน่ารักขนาดนี้ไหม คือแบบชี unbox ไปจะละลายไปค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น two piece bikini ใครที่ชอบความขี้เล่นแสนซนน่าจะชอบสิ่งนี้มากที่สุด มันแซบนะ แต่ความลายผ้าคือยังทำให้ดูน่ารักอยู่ เก็บให้ครบทั้งคอลเลกชันนะคะ Sabina X April Fool Day ค่ะ